อืม อืม <laughs> เหมาะ อ่า มาครับ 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 แกงผักสีเสียด ใส่ไข่นักๆ ครับผม ไผมักแกงใส่ปลาแห้งปลาย่างก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่คนชอบครับ แต่ว่าวันนี้ผมจัดแกงใส่ไข่ครับผม ใส่ไข่หลายๆ ลำดีครับเนาะ นี่ครับหน้าตาผักสีเสียดเนาะ เดี๋ยวจัดการเด็ดก่อนครับ รสชาติมันจะออกขมๆนะครับ ถ้าว่าไผบ่มักขมต่อใดก็บ่ต้องใส่นักเนอะ นี่ผมจะใส่บ่นักครับเนาะ เน้นไข่ครับผม <laughs> บ่เน้นผักครับ ผักสีเสียดนะครับที่เด็ดไว้เนาะ พอแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ พริกแห้ง หอมเตียม หอมแดง ใส่ปลาห้า กะปิเหียน้อยนะครับ ชูรส แล้วก็ผงปรุงรสครับผม ใส่ลงครกตำพร้อมกันให้แล้วเลยเนาะ เครื่องแกงพริกแกงที่เราตำไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ตักน้ำร้อนแต้วครกเหียสักน้อยเนาะ ล้ำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แต้วลงไป รอน้ำแกงเดือดสักคำครับ น้ำแกงเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไข่ไปก่อนครับ มะเขือส้มครับ ใส่ไปตอนนี้เลย ก้นเหียน้อยก็ได้เอ้า กว่ามันติดก้นหม้อเนาะ กว่ามันติดก้นหม้อไปได้ครับผม นี่ฮะ โอ้ เหมือนไข่ขนาดเนาะ ผักสีเสียดใส่ลงไปเลย เต็กคือมันจมน้ำ แกงไปสักกำเนาะ หมกมันหยอบนี่นะฮะ เอาละ บ่ต้องแกงเหมือนครับ แกงเหมือนมันขมเนาะ พอ ประมาณนี้นะ ผักสีเสียดนี่มันหอม เอาละครับผม ไป กินฮ้อนๆ ล้ำนะครับนี่ มา อย่างอี้นี่ผมตึงมักครับ อ้าว มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม แกงผักสีเสียดใส่ไข่สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ มา จำไปเลยครับ <laughs> น้ำแกงขมจ่อมล่อมครับ อืม อ้าว ขม แต่ว่าเป็นขมหวานนะครับ บ่ได้ขมค่อยนะครับเนาะ ขมขมหวานหวานฮะ อืม ถ้าได้แกงใส่ปลาแห้งก็จัดล้ำนะครับนี่เนาะ อืม มาครับ ขมจ่อมล่อม อืม อืม ใส่ไข่หลายๆมันตึงเหมาะนะครับเนาะ นี่ฮะ อืม ยอด อืม ตัดกันดีขนาดครับ น้ำแกงขมจ่อมล่อมไข่มันๆนะครับเนาะ อืม อืม <laughs> เหมาะ อ่า ใส่ไข่เนาะ นี่ครับ อื้อหือ ไข่ไก่ ว้าว มันคือเหมาะ อืม อืม ขมพอดีครับเหมาะ อืม อื้อหือ ลองเอาไปเนี่ย เอาไปทำ เอาไปทานกันได้นะครับ เหมาะ